อาการจะเป็นลม หรือเป็นลมหน้ามืด กับอาการที่เรารู้สึกว่าเวียนศีรษะเนี่ยนะครับ มันเป็นคนละเรื่องกันคนละสาเหตุกันเลยนะ อาการหน้ามืดเป็นลมเนี่ยภาษาหมอเนี่ยเราเรียกกันว่า syncope นะถ้ายังไม่เป็นลมจริงเราเรียกว่า nearly syncope นะครับ ซึ่งสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากเลือดเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ทันนะทำให้เรารู้สึกว่าหน้ามืดจะหมดสติได้นะครับ เหตุที่ทำให้เลือดเนี่ยขึ้นไปเลี้ยงสมองไม่ทัน มีเยอะแยะเลยครับ เช่น ความดันต่ำนะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ท้องเสียอาเจียนเยอะจนขาดน้ำเป็นต้นนะ บางคนเหงื่อออกมากไปอยู่ในที่ที่แดดออกอากาศร้อนเหงื่อออกมากทำให้มีอาการได้นะครับนะแต่อาการที่เป็นอาการบ้านหมุน vertigo เนี่ยนะครับ คือเราจะรู้สึกเหมือนมีอะไรหมุนหมุนหมุน หรือตัวเราหมุนนะพวกนี้เนี่ยเกิดจากหูชั้นในนะครับ หรือ inner ear เช่นโรคที่เขา